อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคน วันนี้ผมก็อยู่ที่ City Star หรือว่าห้างอีกห้างหนึ่งนะครับที่ใหญ่แล้วก็กว้างขวางของเยอะนะครับของอียิปต์ นี่วันนี้ผมก็มากับ
ไซฟี่ครับ
เหมือนยังไม่ตื่นนะทุกคน โอเค วันนี้ผมก็จะทำ vlog นะครับ ที่จะพาไปดูว่า ห้างอียิปต์มีอะไรบ้าง มันก็ไม่ต่างอะไรจากห้างอื่นๆหรอกทุกคน ไปเดี๋ยวพาไปดูก่อนอื่นก่อนที่จะ พาเข้าไปดูห้างนะครับ หรือว่าพาไปชมบรรยากาศภายในห้างก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วย คือทุกคนก็อาจจะเห็นนะครับพวกบรรยากาศการแต่งตัวการแต่งกายของคนอาหรับ อาจจะไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่ทุกคนนั้นคาดฝันเอาไว้ เพราะว่าในภาพของคนที่เป็นอาหรับก็คือจะใส่โต๊ปใส่หมวกพกผ้าสารบัญอะไรอย่างนั้นใช่ไหม แต่นี่ก็คือจะแต่งตัวแบบสไตล์ยุโรปอะไรประมาณนั้นนะทุกคน วันนี้อีเวนต์ของผมหรือว่าเป้าหมายของผมก็คือ ผมจะมาซื้อครีม CeraVe กับ ข้าวโอ๊ตนะครับ ก็เลยถือวิสาสะไม่ใช่สิ โอกาสดีตรงนี้ในการที่จะถ่ายให้ทุกคนเห็นด้วย ร้านพิงเบอร์ดี้ครับทุกคน ร้านที่ถูกใจคนไทยนะครับ เป็นไอศครีมโยเกิร์ต โยเกิร์ตโอเค
Un qué?
Un
Un qué? Un qué?
ใช่ไหมทุกคน สภาพบรรยากาศก็มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากที่ไทยใช่ไหม สองข้างทางก็จะมีแบบพวกแบรนด์ ครีมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เจอร้าน CeraVe แล้วทุกคน เขาจะมีหลายตัวมากเลยนะทุกคน น่าจะเหมือนกับที่ไทย ขอซื้อก่อนทุกคน
A few minutes later.
mission แรกเรียบร้อยทุกคน ที่ผมมาซื้อเนี่ยก็คือ เป็น cleanser เอาไว้ล้างหน้าทุกคน ผมคิดว่าครีม CeraVe อ่ะ ผมใช้โฟมล้างหน้าต่างๆมามันก็แบบ มันไม่ค่อยดีอะทุกคนสิวมันขึ้น แล้วผมมาใช้เนี่ยครีม CeraVe อะคือดีมากๆ อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ <laughs> โอเคทุกคน ไปกันต่อโอเคทุกคน อันนี้เราก็เดินมาชั้นล่างของ City Star เห็นข้างๆผมไหม เห็นตรงขวาผมไหม ร้านยิวทุกคนปิดไว้ ร้านยิวนะ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในที่ซาอุดีแล้วเรียบร้อย เหมือนชื่อซูเปอร์มาร์เก็ตอะทุกคน คนเยอะนิดนึงวันนี้ ทำไมไม่รู้ นี่วันอะไรวะ วันนี้วันอังคาร เอ้าทำไมวันอังคารทำไมคนเยอะจังวะ นี่ผมจะมาดูข้าวโอ๊ตนะทุกคน ช็อกโกแลต เอาไปเลย 1 2 อัน 3 อัน 4 อัน นี่ก็คือข้าวโอ๊ตที่เวลาผมออกกำลังกายก็จะกินเนี่ย แล้วพี่เขาแนะนำมา ตอนนี้ผมแค่แปลกใจทุกคนทำไมคนเยอะจังวันนี้ ไม่ใช่วันหยุด หุยโคซองทุกคน ไปดูไหม พี่ขอซื้อโคซองแป๊บนึงนะ เฮ้ยทุกคนดูคนดู Oh my god ขนมปัง พี่กินป่ะพี่ พี่เขาคิดอยู่นะว่าเขาจะซื้อไหม
ว่าเขากำลังจะซื้อ
มือถือ
เขากำลังจะซื้ออะไรดี
เขาคิดอยู่ตอนนี้เครียดอยู่เขาใช้สมองอยู่ตอนนี้ โอเคทุกคน เราขนมปังดีกว่า ไปกันต่อทุกคนนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนของเอเชีย อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกมาม่าเกาหลีอะไรพวกเนี้ยอินโดมี่ทุกคนมีแค่อินโดมี่นี่ เห็นไหมเห็นราคาปะ ราคาอินโดมี่ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย6 ปอนด์ แต่ก็จะมีขนาดไซส์ด้วยนะ ไซส์ใหญ่ ประมาณ 10 ปอนด์ได้มั้งทุกคน ผมก็เคยบอกไปว่าไทยน่าจะเอาซื้อดะเข้ามานะ ถ้าไทยเอาซื้อดะเข้ามาเนี่ยได้นะ จะเป็นอะไรที่แบบเป็นการเปิดตลาดที่ดีที่สุดทุกคน ก็จะมีอีกโซนหนึ่งทุกคน เป็นโซนซอสของคนไทย ไหนวะ ไหนทุกคนช่วยดูหน่อย นี่ ศรีราชาเห็นไหม เห็นศรีราชาไหมศรีราชาเนี่ยราคาประมาณ130 140ทุกคน เนี่ยกระปุกแค่นี้ กระปุกแค่นี้เอง แพงไหมล่ะ นี่ซอสเท่านั้น นี่ซอสหอยนางรมนะทุกคน ที่ไทยเท่าไหร่60ป่ะ ที่ไทยน่าจะ60 70ที่นี่160ปอนด์ทุกคน นี่ก็มีซอสแม็กกี้ด้วยนะแม็กกี้ก็ราคาเท่ากันทุกคน160ทำไมของอร่อยส่วนมากเขาถึงแพง เพราะงี้แหละ โอเค ตอนนี้ก็มาฟิชฮากาแล้ว โอเค ไม่มีความต้องการอะไรแล้วทุกคน กลับบ้านดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ของครบแล้ว แต่ที่นี่ของเยอะจริงๆทุกคน ของเยอะมาก เป็นห้างด้วยเหรอเนอะแล้วก็คนมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบพวกเครื่องสำอางของประจำตัวอะไรอย่างเงี้ย ของเยอะไหมล่ะทุกคน แต่ตอนนี้แถวยาวมากเพราะคนเยอะ ดูโรลออนดีกว่าทุกคน โรลออนหมดแล้วอ่ะ ส่วนมากผมจะใช้เลโซน่านะ บอกทำไมอ่ะ โอ้โหตอนนี้เลโซน่า90แล้วอ่ะ ไปทุกคน จ่ายตังค์กันดีกว่า ไป ฟรีเขาเริ่มง่วงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโซนขนมน้ำอะไรพวกนี้ทุกคน นี่ เฮ้ยมีเลด้วย โอ้ย ทุกคนให้ทายว่าเลราคาเท่าไหร่400ไอ้เล400 และดูชีโต๊ทุกคน
Run.
โอ้แม่เจ้า กูกินเนี่ยเหาะได้เลยมั้ง ดูคนดิ คนเยอะมาก แต่เรามีที่เขาเรียกว่าอะไรที่ประจำเห็นเสานี้ไหมคือเสาเนี้ยจะเป็นเสาที่บังให้คนไม่เห็น ผมจะมาจ่ายตรงนี้ตลอด
A little longer than a few minutes later.
คือตอนนี้น้องฟี่แพ้เสียงในหัว ตอนนี้เกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยครับทุกคน จะ2 ชั่วโมงแล้ว ถ่ายโอนข้อมูล ถ่ายโอนข้อมูลจาก iPhone ในเครื่องไปสู่ iPhone ในเครื่อง รอไปทุกคน แต่ที่คนที่ตกใจมากที่สุดเหวอมากที่สุด คนนี้ ไปต่อทุกคน นี่ทุกคนวิวบรรยากาศการขึ้นบันไดเลื่อน สวยปะทุกคนวันนี้ก็ mission complete นะครับ ได้โฟมล้างหน้านะครับทุกคนของ CeraVe กับข้าวโอ๊ตแล้วก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศมาชมบรรยากาศของห้าง City Star นะครับของอียิปต์อันนี้ผมก็จะกลับบ้านแล้วทุกคน5 ทุ่มแล้ว อันนี้ก็เป็นเพียงแค่บรรยากาศนะครับเล็กๆของห้าง City Star เพราะว่ามันยังมีโซนอีกมากมาย ซอกหลืบกว้างนะทุกคน ผมว่ากว้างพอๆกับแฟชั่นไอแลนด์เลยทุกคน แต่ว่าแฟชั่นมีแค่กี่ชั้นเอง 5 ชั้นมั้งแต่ที่นี่มีอยู่ 8 ชั้นทุกคน
Wow.
แล้วก็มันก็กว้างด้วย ของกินของอำนวยความสะดวกเยอะแยะนะครับที่นี่ โอเคทุกคนคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฮุไซฟี่ วันนี้โดนไปเยอะโดนไปเจ็บเหมือนกันฮุไซฟี่ผม โอเคทุกคน ไปแล้วบ๊ายบาย กลับบ้านนอนแล้วทุกคน ฝันดีครับบ๊ายบายสลามอะลัยกุม